สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผม imochy กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับเรามีสปอนเซอร์นะครับปรบมือ นะครับสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของเราวันนี้นะครับ K&F Concept นะครับ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่เล่นกล้องเนี่ยนะครับ น่าจะรู้จัก K&F เป็นอย่างดีนะครับ K&F เนี่ยเขาก็ทำเกี่ยวกับ accessory ของกล้องนะครับ เป็นแบรนด์หนึ่งเลยที่ส่วนตัวผมเองก็เคยได้ใช้บริการของ K&F นะครับ จริง ๆ พวกฟิลเตอร์กล้องหลาย ๆ เลนส์หลาย ๆ ตัวของผมเนี่ยก็ใช้ฟิลเตอร์ของ K&F เหมือนกันนะครับ แล้ววันนี้เขาก็ได้มาสปอนเซอร์นะครับ ซึ่งงานสปอนเซอร์ในวันนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าเขาก็ส่งสินค้ามาให้รีวิวนะครับ แต่สินค้าจะดีหรือจะแย่เนี่ยนะครับ อันนี้คือเราบอกกับทาง K&F เรียบร้อยว่าขอรีวิวตรงๆไปเลย ให้ประโยชน์กับผู้บริโภคสูงที่สุดนะครับเขาก็ตอบว่าโอเคได้เลยรีวิวได้เต็มที่เลยนะครับ โอเควันนี้ครับเราจะมารีวิวนี่ครับ K&F Filter Blacksmith 1:4 Nano X ตัวนี้นะครับผม ก็คือตัวนี้เนี่ยนะครับ คือต้องบอกว่าตอนนี้เทรนด์ Blacksmith กำลังมา คือผมไม่แน่ใจว่ามันเริ่มมาตอนไหน แต่ว่าเท่าที่ผมแบบลองดูคลิปมาเนี่ย มันจะเริ่มมาตอนที่ DJI Osmo Pocket 3 เนี่ยมา แล้วคนก็ตามหา Blacksmith เพราะว่าพอมันมีกล้องที่สามารถ vlog ได้ทุกที่ ถ่ายได้ทุกที่อย่างเงี้ย คนก็ต้องการภาพที่สวยใช่ไหมครับ ภาพที่สวยเนี่ยหลายคนนึกถึงอะไร นึกถึงกล้องแพงๆ นึกถึงเลนส์แพงๆ ใช่ไหมครับ อันนั้นก็ส่วนถูก แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่คุณอาจจะไม่ต้องลงทุนแพงมากเท่ากับซื้อเลนส์หรือว่าซื้อกล้องเนี่ยคือฟิลเตอร์เลนส์ครับ ฟิลเตอร์เลนส์เนี่ยมีประโยชน์และก็ตอบโจทย์มากๆนะครับ เป็นอุปกรณ์ item สำคัญเลยที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามไปนะครับ บางคนอาจจะว่าเฮ้ยฟิลเตอร์กล้องไม่ต้องซื้อก็ได้ ซื้อแค่เลนส์แค่กล้อง แต่ลองดูคลิปนี้ก่อนครับ แล้วคุณจะเปลี่ยนใจนะครับ ฟิลเตอร์กล้องเนี่ยเหมือนเป็นอวัยวะที่ 33 ของกล้องเลยนะครับ คือคุณมีกล้องเทพแล้ว คุณมีเลนส์เทพแล้วเนี่ย คุณก็จะต้องมีฟิลเตอร์เทพๆ และฟิลเตอร์เทพๆนั้นก็ต้องมาจาก K&F ตัวนี้เลยนะครับ K&F เนี่ยมีฟิลเตอร์ให้เลือกเยอะมากครับ แล้วก็ถ้าพูดถึงฟิลเตอร์เนี่ยเราสามารถแยกไปทำอีกคลิปหนึ่งได้เลยนะครับ ถ้าอยากรู้คอมเมนต์มาเดี๋ยวผมทำให้นะครับ ก็คือฟิลเตอร์กล้องเนี่ยมันมีหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็น ND filter ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็น Blacksmith ตัวนี้ หรือว่าจะเป็นอย่างอื่นนะครับ ที่เป็นตัดแสงตัดนู่นตัดนี่อะไรเงี้ย คือมันมีเยอะมาก ส่วนตัวเนี้ยที่เราจะมารีวิวคือ Blacksmith 1:4 Blacksmith คืออะไร อธิบายง่ายๆครับ คือเวลาเราดูหนังพวกเกาหลีอ่ะส่วนมากจะอยู่ในหนังเกาหลีนะครับ เวลาฉากพระเอกนางเอกจะเข้าด้ายเข้าเข็มเนี่ย ถ่ายย้อนแสงแล้วมันจะมีความฟุ้งความ flare เคยเห็นไหมครับ หลายคนที่ดูซีรีส์นะครับใน Netflix หรืออย่างอื่นเนี่ยนะครับ อาจจะเคยเห็นพวกซีนเวลาที่เขาจะแบบเอ้ยพระเอกนางเอกจะจูบกันอะไรเงี้ยนะครับ มันจะมีโอ้ย flare ฟุ้งเลยแบบภาพดูนวลเหมือนอยู่ในความฝันอะไรเงี้ยนะครับ นั่นแหละอันนั้นคือ Blacksmith นะครับ ซึ่ง Blacksmith ที่อยู่ในซีรีส์เนี่ยนะครับกับอันเนี้ยมันคล้ายๆกันแต่ว่า อันนั้นมันก็จะอยู่ในบนกล้องใหญ่นะครับ อันนั้นเข้าใจได้ แต่ว่าอันเนี้ยเราก็สามารถยก Blacksmith แบบของกล้อง Cinema เนี่ยย่อเข้ามาในกล้อง mirrorless ของเราได้นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ทำออกมาได้ดีเลยนะครับ ทีนี้ Blacksmith เนี่ยมันก็จะมีทั้งหมด 3 รุ่นครับ จะมี 1 ต่อ 8 1 ต่อ 4 แล้วก็ 1 ต่อ 2 จะมีทั้งหมด 3 ค่านี้ 3 ค่านี้คืออะไรนะครับ ยิ่งตัวเลขเยอะก็คือความฟุ้งยิ่งน้อยนะครับ ยิ่งตัวเลขน้อยความฟุ้งยิ่งเยอะนะครับ สมมติว่า 1 ต่อ 8 Blacksmith 1 ต่อ 8 เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยฟุ้งเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีความแตกต่างกับตัวที่ไม่ได้ใส่ Blacksmith นะครับ ทีนี้อยากได้ความฟุ้งเพิ่มขึ้นมา ก็ต้องเป็น Blacksmith 1 ต่อ 4 ก็คือตัวนี้ และฟุ้งสุดๆ ก็คือ Blacksmith 1 ต่อ 2 นะครับ 1 ต่อ 2 นี่คือภาพคุณจะฟุ้งแบบโอ้ยฟุ้งจัดเลยนะครับ ซึ่งอันนี้แล้วแต่คนชอบ แต่ส่วนตัวผมแล้วผมรู้สึกว่าถ้าเอากลางๆ มีความสวยแล้วก็ยังได้ความคมชัดอยู่เนี่ย Blacksmith 1 ต่อ 4 เนี่ยคือตอบโจทย์มากนะครับ ยังได้ความคมชัด แล้วก็ได้ความฟุ้งที่กำลังพอดี ผมก็เลยเลือก Blacksmith 1 ต่อ 4 มา แล้วก็ขนาดเนี่ยเขามีให้เลือกเยอะมากครับ เกือบผมใช้คำว่าเกือบจะทุกเลนส์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลนส์50 เลนส์35เงี้ยฟิลเตอร์เนี่ยคือคุณต้องดูที่ฟิลเตอร์เลนส์ของคุณนะครับ คือเราสามารถดูฟิลเตอร์ได้ที่หน้าเลนส์นะครับ หน้าเลนส์ของท่านว่าใส่ฟิลเตอร์เท่าไหร่นะครับ K&F เนี่ยเขาทำออกมาครอบคลุมได้เยอะมากๆ อย่างของผมเนี่ยเป็น Nano X 82 มิลลิเมตรนะครับ ก็คือหน้าเลนส์ผม 82 มิลลิเมตรก็คือใหญ่สุดเลย จะเป็นเลนส์ RF 24-70 f 2.8 L ที่กำลังถ่ายอยู่นี้ แล้วผมได้ทำการถอดฟิลเตอร์ของผมแล้ว อันนี้คือฟิลเตอร์เก่าผมนะครับ ซึ่งฟิลเตอร์เก่าก็เป็นของ K&F เหมือนกันนะ อย่าหาว่าขี้โม้นี่เห็นไหม K&F Concept ตัวนี้จะเป็นตัว UV นะครับซีรีส์เนาะ อันนี้จะเป็นตัวที่อยู่ใน tier กลางๆนะครับของ K&F อันนี้ผมถอดอันเก่าออกมานะเพื่อที่จะใส่อันใหม่นะครับ ก็คือตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยเพราะว่าเป็น coating แบบ Nano X ด้วยนะครับ Nano X เนี่ยมันก็จะทำการ coating ออกมาดี เป็นผมใช้คำว่าเป็นตัวท็อปนะครับของ K&F เลยก็ว่าได้นะครับ คือเขาเอาไปเคลือบนะครับ กันน้ำกันรอยขีดข่วนกันฝุ่นเนี่ยได้ดีระดับแบบพรีเมียมเลยนะครับ แล้วตัวหน้ากล่องเนี่ยก็บอกเลยว่าความชัดระดับ 8K นะครับ แล้วก็ multi layer coating นะครับ ก็คือ coating หลายระดับนั่นเองนะครับ แล้วก็ waterproof เขาเขียนหน้ากล่องเลยนะครับว่า waterproof ด้วยก็คือกันน้ำนะฮะ แล้วก็ anti scratch coating นะครับ ก็คือกันรอยนั่นเองนะครับ หน้ากล่องประมาณนี้นะครับ Blacksmith Diffusion 1:4 MRC Lens Cap 82 มิลลิเมตรบอกที่หน้ากล่องชัดเจนนะครับ และที่สำคัญคือตัวนี้เป็น magnetic filter นะครับ นี่ magnetic ตรงนี้ magnetic คืออะไรล่ะ ปกติแล้วฟิลเตอร์ของเราจะต้องหมุนใส่เลนส์ถูกไหม แต่ตัวนี้ครับหมุนแค่ฐาน แล้วเอา Blacksmith ถอดเข้าเสียบถอดเข้าเสียบแบบแม่เหล็กได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูแล้วกันนะครับ ตอนนี้เนาะตัวกล่องประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยนะครับ คือตอนแรกว่าจะแกะลอง test ก่อนแต่ว่า real ๆดีกว่าผมชอบความ real ๆนะฮะ โหยสวยงามมากเลยอะ ดูดิ อันนี้คือเก็บไว้ดีๆนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่ใช้ให้ใส่อย่างนี้นะ พวกฟิลเตอร์เลนส์เนี่ยไม่ควรที่จะเอาไปวางทิ้งไว้มั่วซั่วนะครับ ควรที่จะแบบอันไหนไม่ใช้ก็เก็บใส่ ซึ่งกล่องของ K&F นี่คือทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผม อ่ะ เปิดออกมา นี่คือหน้าตาตัวน้องของ K&F Blacksmith 1:4 ตัวนี้นะครับ โอ้โห สวยมากนะครับ นี่คือหน้าตาตัวน้องเขานะฮะโคตรสวยนะครับ แล้วก็อันนี้ด้านหลังก็จะเป็นใสๆแบบนี้ นะครับ อ่ะวิธีการใช้งานครับ นี่เป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือเอาจริงๆนะ คุณสามารถหมุนทั้งหมดเนี้ยเข้าไปได้เลย แล้วก็ค่อยเปิดฝามาเพราะมันเป็นแม่เหล็กนะครับเดี๋ยวให้ดูเนี่ย นะครับ ก็คือถ้าคุณซื้อไปนะ อันนี้คือผมแค่ทดลองให้ดูนะ ก็คือผมจะถอดมาทีละชั้น แต่ว่าถ้าเกิดคุณซื้อไปใช้จริงๆเนี่ยนะครับ คุณแกะมันออกมาจากกล่องเนี่ยแล้วหมุนใส่เลนส์ได้เลยนะครับ ก็คือมันออกแบบมาให้แบบพึบใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่านี่คือผมจะแยกออกมาทีละชั้นทีละชั้นให้คุณก่อนนะครับ เพื่อที่จะคุณจะได้แบบรีวิวกันไปทีละส่วนนะครับ มันจะมีทั้งหมด 3 ส่วนถ้าคุณดูนะ3ส่วน เดี๋ยวผมแยกออกมาทีละส่วนให้คุณดูแล้วกันนะครับ ส่วนแรกก็คือส่วนที่มันเป็นฐานที่เราจะต้องใส่กับเลนส์ของเรานะครับ อันนี้ ส่วนที่ 2 ก็คือตัว Blacksmith นะครับ ตัว Blacksmith นี่คือตัว Blacksmith ที่จะทำให้ แสงของเราฟุ้งนั่นเองนะครับตัว Blacksmith นะ ต้องบอกอย่างนี้ว่ามันมีทั้งหมด 3 ส่วน ซึ่งคุณห้ามทำหายทั้ง 3 ส่วนนะครับ สมมุติว่าถ้าส่วนของฐานมันหายไปเนี่ย คุณจะไม่สามารถติด Blacksmith เฉยๆกับหน้าเลนส์ของคุณได้นะครับ เราจะต้องหมุนเข้าไปในส่วนของเลนส์ก่อนนะครับเดี๋ยวผมหมุนฐานเข้าไปในส่วนของเลนส์นะครับ นี่วิธีงานง่ายมากๆครับ หารูฮะ แล้วก็หมุน ในส่วนของฐานเนี่ยจะต้องหมุนนะครับ ไม่ใช่เป็นแม่เหล็กนะในส่วนของฐาน นี่คือผมติดกับเลนส์เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือผมติดที่ฐานไป ทีนี้ วิธีการใช้กับ Blacksmith นะครับ ก็แค่แปะเข้าไปแล้วเดี๋ยวคุณดูภาพนะ คุณจำภาพตอนนี้ดีๆ แสงที่เป็น rim light ของผมตรงเนี้ย เห็นนะ แสงด้านหลัง background ชี้ยังไงเนี่ย นี่ตรงนี้ดูให้ดีนะครับ นี่คือภาพปกติโดยที่เราไม่ได้ใช้ Blacksmith 1:4 แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ Blacksmith ของทาง K&F มันจะเป็นอย่างนี้ อ่ะ เป็นไง ต่างไหม นี่คือภาพจาก Magnetic Blacksmith 1:4 นะครับ เป็นไง แล้วสมมติว่า เฮ้ย นี่ผมแบบไม่อยากให้มันฟุ้งเลยพี่ ผมอยากกลับมาเป็นเหมือนเดิม ก็แค่ถอดออกมา แค่นี้ครับ เนี่ย เป็นยังไงบ้าง คือถ้าเกิดว่ายิ่งค่า f น้อยเนี่ย ยิ่งมีผลด้วยนะครับ ตอนนี้ผมใช้ 2.8 อยู่ ปึ๊บ เป็นไง ผมรู้สึกว่าภาพมันมีมิติขึ้น มีความฟุ้ง เนี่ยเห็นไหม หน้าเราจะเนียนไปด้วยนะครับ เนี่ยหน้าเราจะเนียนนะครับ มันจะเป็นความเบลอที่กำลังพอดี มันไม่ใช่ว่าเบลอแบบกล้องไม่ชัดอะ มันเบลอแบบภาพยนตร์อะนะครับ อันนี้คือผมต่อจอทีวีนะ ผมเห็นชัดเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่า เอ้ย พี่เนี่ย แล้วเราจะปิดฝายังไงล่ะ เราต้องมาหมุนฝาไหม ไม่ครับ ฝาก็เป็นแม่เหล็กครับ อ่ะ เดี๋ยวผมปิด แค่นี้ครับ นี่คือฝาที่เป็นแม่เหล็กฮะ ง่ายๆ อ่ะ ถ้าจะใช้ ถ้าใช้เนี่ยถอดออกมา แต่ว่าข้อจุดสังเกตอย่างหนึ่งครับ ถ้าเราถอดออกมาเนี่ยไอตัว Blacksmith มันจะออกมาด้วยเห็นไหม ตัวฟิลเตอร์มันจะออกมาด้วย อันนี้ต้องนะครับต้องระวังเพราะว่าถ้าเกิดคุณปิดฝาปุ๊บเนี่ย คุณจะต้องมาใส่ Blacksmith ใหม่ แบบนี้ ก็เอาไปปรับการใช้งาน อย่างเช่นแบบเราจะย้ายแค่ตัวกล้องถ่าย สมมุติว่าเราถ่ายในห้องเดิมนี่แหละ แต่ว่าเราถ่ายตรงนี้เสร็จเราจะไปถ่ายตรงนู้นต่อเนี่ย ก็ไม่ต้องปิดฝาปิดกล้องก็ได้นะครับ เพื่อที่จะความรวดเร็วเราก็ยกกล้องไปเลยนะครับ Blacksmith ก็ติดไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าแบบเราจะย้าย location อาจจะถ่ายบ้านนี้ไปถ่ายบ้านนู้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องปิดฝา ปิดฝานะครับ แล้วก็เวลาจะเอาออกนะครับ เราก็ถอดออกมานะครับ Blacksmith มันก็จะออกมาด้วยนะครับ ประมาณนี้เนาะ อ่ะโอเค ทีนี้เนี่ยวิธีการใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้ ลองไปปรับการใช้ดูนะครับ อันนี้ผมมองว่า มันก็เลี่ยงไม่ได้เพราะว่ามันเป็น magnetic นะครับ ถ้าเราปิดฝานี้ไปมันก็ปิดนะครับ แต่ความง่ายของการที่มันเป็น magnetic หรือว่าแม่เหล็กเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเปลี่ยนนะครับอยากจะเปลี่ยนจากเอ้ย1:4อยากจะใช้1:8อยากจะไปใช้1:2ล่ะนะครับ มันไม่จำเป็นที่เราต้องมาหมุนฟิลเตอร์ออกนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยใครใช้ฟิลเตอร์จะรู้ดีว่าการที่เราจะเปลี่ยนฟิลเตอร์ครั้งหนึ่งแม่งยากมาก ต้องหมุนเข้าหมุนออกนะครับ แล้วการหมุนฟิลเตอร์บางทีเราหมุนแน่นไปเกลียวมันหวาน หรือว่าบางทีเราหมุนไม่แน่นมันก็หลุด ผมว่า K&F เขาฉลาดมากที่ทำมาเป็น magnetic อย่างนี้ ส่วนว่ามันจะใช้ได้นานไหมเนี่ยว่าแม่เหล็กมันจะดูดได้นานไหมอันนี้ต้องไปดูที่ระยะการใช้งานอีกที แต่จากที่แบบผมลองถอดเข้าเสียบออกเนี่ยความแน่นของแม่เหล็กเนี่ยดีแน่นแน่นมากคือเขย่ายังไงก็ไม่ออกนะครับ รวมไปถึงว่าตัว ฟิลเตอร์เองเนี่ยนะครับก็กันน้ำแล้วก็กันรอยขีดข่วนด้วยนะครับฟิลเตอร์เนี่ยมันเป็นปราการด่านหน้าที่จะป้องกันเลนส์ของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตกเรื่องของการ scratch หรือเรื่องของฝุ่น ผมมีประสบการณ์มาแล้ว อย่างแบบเพื่อนแบบเหวี่ยงนั่นเหวี่ยงนี่เด็กน้อยเหวี่ยงนั่นเหวี่ยงนี่มา หรือว่าเราไปถ่ายงานมาอย่างเงี้ยปาปากกานะครับปาดินสอมาโดนเลนส์เนี่ยเยอะแล้วนะครับซึ่งไอตัวเนี้ยมันก็จะเป็นปราการด่านแรกในการกระแทกของเรา ซึ่งโอ้โหผมบอกเลยว่าไอ้ K&F Nano X Diffusion ตัวเนี้ยโอ้โหมันหนามากจริงๆ แล้วก็ด้วยความที่เป็น Blacksmith นะครับเนี่ยมันก็จะได้ภาพฟุ้งแบบนี้นะครับ คือ Blacksmith เนี่ยมันต้องเอาไปเล่นกับแสง มันจะต้องเอาไปเล่นกับ F ละลายหลังนะครับ ถ้าเกิดคุณจะซื้อนะ คืออย่าง 24-70 เนี่ยก็ได้ เพราะว่า 24-70 มันสามารถซูมได้ใช่ไหมอ่ะคุณซูม ความฟุ้งมันก็จะมีเยอะ พอมันละลายปั๊บมีแสงกระทบปุ๊บมันก็จะเยอะเห็นปะโอ้โหหน้าผมนี่เต็มจอเลย นะครับ แต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่า อยากจะได้ความฟุ้ง แล้วก็การละลายหลังที่เยอะเนี่ยจะต้องไปเล่นกับเลนส์พวกละลายอย่างเช่น 1.8 อย่างเงี้ยนะครับ จริงๆเนี่ยผมอยากได้ตัว 35 1.8 นะครับฟิลเตอร์นะ แต่ว่าผมว่าเฮ้ยเอามาใช้กับ 24-70 อ่ะมัน สามารถถ่ายงานได้ดีกว่านะครับ อย่างเอาไปถ่ายงานแต่งเนี่ยผมก็จะเอานี้ไปถ่าย หรือว่าเวลาเราไปถ่าย MV อะระยะ 24-40 อะไรเงี้ยมันได้ใช้บ่อยนะครับ แล้วผมคิดว่าถ้าเอามาติดกับ K&F Blacksmith ตัวเนี้ยที่เป็น1:4เนี่ยมันจะสร้างสรรค์ผลงานออกมาได้ดีมากๆนะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะไป test กันในช่วงเย็น แล้วก็มีช่วงกลางวันด้วยว่า ถ้าเราติด Blacksmith ตัวเนี้ยไปเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะ test แบบไม่ Log นะครับ ก็คือไม่เกรดสีนั่นแหละ แล้วเดี๋ยวคุณดูเลยว่าภาพสดๆ โดยที่บางคนอยากจะซื้อไปใช้แล้วไม่ต้องเกรดสีอะเกรดสีไม่เป็นอะแต่ว่าดูรีวิวแล้วอยากใช้นะมันฟุ้งดีมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายแบบปิด Log ธรรมดาธรรมดาให้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูภาพกันได้เลยครับ ก่อนที่เราจะไปดูภาพถ่ายครับทุกคน อันนี้คือ trick ที่ผมเจอนะครับ ก็คือตัว K&F Blacksmith 1:4 เนี่ยนะครับ เราสามารถใส่ hood เดิมของเลนส์เราได้นะครับ แล้วผมพบอะไรบางอย่างครับ เดี๋ยวดูนะ นี่ครับ มันออกมาแค่ฝาเลนส์ครับทุกคน ตัวฟิลเตอร์มันไม่ออกมาด้วยครับ ก็คือถ้าใครแบบอยากจะไปถ่ายข้างนอกนะ แล้วกลัวว่าไอตัวฟิลเตอร์มันจะออกมาด้วยเนี่ย ก็ให้ใส่ hood แบบนี้นะครับ เพราะว่า hood แบบนี้มันจะจำกัดให้เราเนี่ยใช้นิ้วใช้อะไรเงี้ย ได้น้อยนะครับ แล้วมันแบบสามารถ นี่แปะเข้าไปอย่างนี้ได้เลยครับ ก็คือมันสะดวกสบายมากนะครับ ถ้าเกิดว่าเราถอด hood ออกเนี่ยเราต้องใช้ทั้งมือใช่ไหมมันก็จะแบบฟิลเตอร์ออกมาด้วย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นใส่ hood เนี่ยมันเรามีช่องให้มัน แค่เนี้ย ผมไม่รู้ว่าอันไหนมันสะดวกกันนะ แต่ส่วนตัวผมว่าไอ้แบบนี้ผมสะดวกว่ะ ฟิลเตอร์จะได้ไม่ออกมาด้วย จะได้ไม่ต้องไปใส่ฟิลเตอร์ใหม่นึกออกไหม นี่ก็ใส่ได้เลยเป็นแม่เหล็ก อันนี้เป็น trick ที่ไปเจอมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพถ่ายและวิดีโอกันเลย เอาละครับ อันนี้ก็จะเป็นการ test การถ่ายย้อนแสงนะครับ ต้องขออภัยที่ไม่ได้ไปข้างนอกด้วยจริงๆ เพราะว่า ฝนตกนะครับ แล้วก็มันไม่มีแดดเลยนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นแสงจำลองนะครับ คือเวลาไปถ่ายข้างนอกก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับ แต่ถ้าให้ดีก็จะเป็นชักช่วงเย็นอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้คือก็จำลองแสงนะครับที่เป็นช่วงเย็นก็คือผมเปิดไฟสีส้มนะครับ ผมเป็น 5600K นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นหน้าต่างที่มีแสงลอดเข้ามานะครับผม แล้วก็ตั้งไฟด้านหน้านะครับ หน้าก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็สีที่ทุกคนเห็นก็คือเราไม่ได้ถ่าย Log นะครับ เป็นถ่ายสีสดจากกล้องเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราไม่ได้ใช้ Blacksmith จาก K&F นะครับ อันนี้คือเป็นเลนส์ใสปกติทั่วไปนะครับ ก็จะได้ภาพประมาณนี้ เดี๋ยวต่อไปเราจะใส่ฟิลเตอร์ Blacksmith 1:4 จากทาง K&F เข้าไป จะให้ดูกันแบบสดๆ ไม่มีการตัดต่อนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ และนี่ก็คือภาพจาก Blacksmith 1:4 นะครับ เป็นยังไงกันบ้าง นี่ผมดูผ่านจอมอนิเตอร์ของกล้องนี้ผมเห็นได้ชัดเลย คุณสังเกตที่ไฟกลมๆ ตรง rim light ด้านหลังของผมนะครับ เดี๋ยวผมเอาออกนะ คุณสังเกตภาพนี้ไว้ดีๆ คุณจะเห็นอะไรไหมครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่ Blacksmith 1:4 เนี่ยเห็นไหมไฟมันก็จะเป็นกลมๆ ปกติทั่วไปนะครับ ไม่ได้มีลูกเล่นอะไร หรือว่าแสงจากหน้าต่างเนี่ยก็ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรนะครับ แต่ถ้าผมติด Blacksmith 1:4 เข้าไป คุณเห็นไหมว่าไฟมันจะมีออร่าเข้ามา แสงจากด้านหลังจะมีออร่าเข้ามา คือ mood ของภาพเนี่ยมันจะมีความเป็นเกาหลี mood ของภาพจะมีความเป็น heaven มากขึ้น เหมือนอยู่บนสวรรค์อะไรประมาณนี้ คุณก็ลองดู และอันนี้คือผมซูมที่ระยะ 35 f 2.8 ถ้าผมยิ่งซูม ที่ระยะ 70 คุณดูมิติของภาพ สมมติว่าผมเป็นพระเอกเกาหลี ชินจ๊ะ ดูเด ดูดู อันนี้แบบ close up เลยนะครับ อ่ะ ขออนุญาต ถ้าผมซูมที่ระยะไกลสุด 24 24 ก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมครับ มิติของภาพก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อ่ะฮะ นี่เห็นไหม ถึงแม้ว่าจะเป็นเลนส์24 f 2.8 นะครับ ที่ไม่ได้ละลายหลังอะไรมากเนี่ย ก็ยังคงมี flare ที่ออกมาจากไฟอยู่นะครับ และยิ่งถ้าเกิดว่าคุณไปใช้กับเลนส์ระยะ 35 หรือว่า 50 แล้วเป็น f 1.8 f 1.4 เนี่ย ผมบอกเลยว่ามิติภาพมันจะได้ดีกว่านี้เยอะนะครับ แต่ผมขออนุญาตซูมที่ระยะ 35 อ่ะ นี่คือระยะที่ 35 คุณเห็นไหม คือมันจะได้ mood ภาพที่พอดีนะครับ อันนี้เป็น f 2.8 อยู่นะ ยิ่งถ้าเป็นพวก 35 f 1.8 อะไรเงี้ยหรือ 1.4 อะไรเงี้ยครับ มันจะยิ่งละลายกว่านี้ มันจะยิ่งฟุ้งกว่านี้ แต่ผมมองว่าเนี่ย 2.8 ผมว่ากำลังโอเคนะ แล้วก็ Blacksmith ที่ 1:4 เนี่ย ผมว่ากำลังดีเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้ 1:2 ผมว่ามันก็จะฟุ้งกว่านี้ไปอีก ถ้า 1:8 มันก็จะไม่ค่อยฟุ้ง ผมว่า 1:4 กำลังดี แต่ถ้าเกิดใครแบบรักสายฟุ้งเลยจริงๆเนี่ย อยากได้ฟุ้งเยอะๆเลยพี่ ก็ต้องไป Blacksmith 1:2 นะครับ นี่คือเป็นการ test ให้ดูว่าความแตกต่างระหว่างใช้ไม่ใช้เป็นยังไง อีกทีหนึ่งนะครับ ผมถอด Blacksmith ออก แล้วคุณดูไว้ว่านี่คือภาพที่ไม่ได้มาจาก Blacksmith 1:4 นี่คือภาพจาก normal normal เลยนะครับ ดูที่ไฟนะครับ สังเกตที่แสงจากหน้าต่าง แล้วเมื่อเราติด Blacksmith 1:4 เข้าไป ปรับเข้าให้ เป็นแบบ magnetic แม่เหล็ก เป็นยังไง mood ภาพเปลี่ยนไหม คุณลองตัดสินใจเอง นี่ขนาดผมดูแค่จอกล้องเล็กๆ ผมยังเห็น ท่านผู้ชมดูทางบ้านดูจากมือถือ แล็ปท็อป ทีวี คุณจะเห็นชัดกว่าผมนะครับ ลองตัดสินใจกันดู อันนี้ก็จะเป็นการรีวิวทั้งหมดนะครับของ K&F Nano X Magnetic Blacksmith 1:4 นะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกัน สรุปการใช้งานนะครับ ผมอยู่กับน้องเขามาเนี่ย โห อาทิตย์หนึ่ง ส่งคลิปให้ทาง K&F ช้ามาก ก็คือผมรีวิวแบบลองเอาไปใช้งานจริงนะครับ คือต้องบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นทั้งการถ่ายภาพนิ่ง หรือว่าทั้งเรื่องของวิดีโอ ตัวนี้เอาอยู่จริง ใครต้องการภาพที่มีความฟุ้ง ใครต้องการภาพที่มีความเป็นเกาหลีหน่อย ผมแนะนำเลยว่า K&F Blacksmith 1:4 เนี่ยกำลังดีเลย แต่ว่านิดนึงละกัน ถ้าเกิดคุณจะเอาไปใช้ในการถ่ายภาพ ถ้าเกิดว่าต้องการจบหลังกล้อง สามารถใช้ K&F Blacksmith 1:4 ถ่ายได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเอาไปถ่ายงาน ผมก็แนะนำว่าลองแบบพิจารณาดูดีๆ เพราะว่าความฟุ้งเนี่ยเอาจริงสามารถไปทำในโปรแกรมภาพนิ่งได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราถ่ายฟุ้งไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้มาเป็นปกติเนี่ยยาก คุณจะต้องดูงานนั้นว่าคุณต้องการที่ถ่ายฟุ้งจริงๆใช่ไหม แต่ว่าถึงจะต้องการถ่ายหรือไม่ต้องการถ่ายเนี่ย ผมก็มองว่ามันสามารถ swap ได้ง่าย เพราะว่ามันเป็นแม่เหล็กนะครับ ไม่ต้องการก็แค่ถอดออกเก็บใส่กล่องแค่นั้นเองนะครับ คือมันไม่ได้ต้องมาหมุนออกอะไรยาก อยากถ่ายก็มาใส่ที่หน้าเลนส์เหมือนเดิมนะครับ เพราะมันเป็นแม่เหล็กมันง่ายนะครับ แต่อันนี้ก็ต้องพิจารณาดูดีๆว่าถ้าจะเอาใช้ ถ่ายภาพนิ่งเนี่ยต้องการที่จะให้ mood ภาพมันเป็นอย่างนี้จริงๆใช่ไหม นะครับแต่ถ้าเป็นวิดีโอเนี่ยผมแนะนำเลยว่า 100% ควรที่จะมีไว้นะครับคือผมว่ามันหมดยุคกับการที่ถ่ายแบบภาพนวลๆแล้วอะนะครับผมว่านี้มันวิดีโอยุคแบบภาพฟุ้งแล้วนะครับแบบเป็นหว่องกาไวเป็นแบบเกาหลีความฟุ้งอะไรเงี้ยผมว่าปีนี้เทรนด์มันมานะครับแล้วก็ K&F Blacksmith เนี่ยนะครับก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ผมมองว่ามีคุณภาพนะครับถ้าเรามองคำว่า Blacksmith นะครับในตลาดตอนนี้นะผมว่า K&F เนี่ยไว้ใจได้ที่สุดละสำหรับผมนะอันนี้คือไม่ต้องเอาสปอนเซอร์มาเกี่ยวข้อง K&F เนี่ยเขาก็มีชื่อเสียงด้านการทำฟิลเตอร์เลนส์มาแต่ไหนแต่ไรนะครับแล้วยิ่งเป็น Blacksmith ด้วยเนี่ยเขาก็เป็นเจ้าแรกๆที่ทำออกมานะครับแล้วก็ตอบโจทย์ทุกการใช้งานเพราะว่ามีครบทุกระยะนะครับไม่ว่าจะเป็น1:8 1:4 1:2 ไม่ว่าจะเป็นฟิลเตอร์ขนาดเล็กสุดไปจนถึงใหญ่สุดเขามีรองรับคุณทุกเลนส์นะครับผมดังนั้นเนี่ยผมมองว่าคุณกำลังมองหาฟิลเตอร์ Blacksmith เนี่ยนะครับผมว่า K&F เนี่ยเป็นตัวเลือกที่ไว้ใจได้ราคาไม่แพงและคุณภาพดีมากๆตามที่คุณได้เห็นตอนนี้เลยนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวในวันนี้นะครับคุณก็ลองพิจารณาจากการรีวิวในวันนี้ดูนะครับผมก็คิดว่าน่าจะรีวิวให้ครบถ้วนทั้งภาพนิ่งและวิดีโอแล้วนะครับใครสนใจครับลิงก์อยู่ใต้ description อธิบายนะครับสามารถกดลิงก์แล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะครับบอกว่ามาจาก imochy เขาจะยิ้มให้คุณ1ทีแต่แนะนำว่าให้ซื้อจากลิงก์ที่ผมแปะให้นะครับถ้าไปซื้อจากลิงก์อื่นผมไม่การันตีนะว่าของแท้ของปลอมหรือโกงหรือเปล่านะครับให้ซื้อจากลิงก์ผมปลอดภัยที่สุดนะครับหรือว่าลิงก์จากอินฟลูเอนเซอร์หลายๆเจ้าที่เป็น Official ในการรีวิวนะครับผมแล้วก็ฝากไว้ด้วยครับ K&F Nano X Magnetic Blacksmith 1:4 นะครับผมก็เป็นฟิลเตอร์เลนส์ฟุ้งนะครับที่จะทำให้ภาพของคุณมีมิติและสนุกในการถ่ายภาพและวิดีโอมากขึ้นนั่นเองนะครับวันนี้ผมกับทาง K&F ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบคลิปอะไรอย่างนี้ครับฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆทางผมด้วยนะฮะเอาไว้จนกว่าจะเจอกันใหม่ในวันหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ